ความสุขเกิดจากการมองโลกในแง่ดี เรียนรู้วิธีเปลี่ยนมุมมองเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น ค้นพบพลังของการคิดบวกและการพัฒนาตนเอง บทที่ 1 พลังของการคิดบวก ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรค การรักษาจิตใจให้เข้มแข็งและมองโลกในแง่ดีอาจเป็นเรื่องยาก แต่การคิดบวกไม่ใช่เพียงแค่การมองโลกในด้านดีเท่านั้น แต่เป็นการสร้างทัศนคติที่ช่วยให้เราสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การคิดบวกเป็นการเลือกที่จะมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์เรียนรู้จากความผิดพลาด และเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ทำไมการคิดบวกถึงสำคัญการคิดบวกมีผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพกายและใจของเรา เมื่อเราคิดบวกร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล นอกจากนี้การคิดบวกยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายแข็งแรงและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆในด้านจิตใจ การคิดบวกช่วยเพิ่มความมั่นใจในตนเองสร้างความหวัง และทำให้เรามีความสุขมากขึ้น การคิดบวกยังช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เนื่องจากเราจะมองเห็นข้อดีของผู้อื่น และสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การคิดบวกไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปฏิเสธความจริงหรือมองข้ามปัญหา แต่เป็นการยอมรับความจริงและมองหาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เมื่อเราเผชิญหน้ากับความยากลำบาก การคิดบวกจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ การคิดบวกยังช่วยให้เรามองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในปัญหา ซึ่งอาจนำไปสู่การเติบโตและพัฒนาตนเอง เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณ การเปลี่ยนแปลงความคิดจากลบเป็นบวกไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความพยายามและความสม่ำเสมอ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าอย่างแน่นอน ขั้นตอนแรกคือการตระหนักถึงความคิดลบที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา เมื่อเราตระหนักถึงความคิดลบแล้ว ให้พยายามเปลี่ยนความคิดเหล่านั้น ให้เป็นความคิดบวก ตัวอย่างเช่นหากเราคิดว่า ฉันทำไม่ได้ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด การฝึกฝนเช่นนี้จะช่วยให้เราค่อยๆ เปลี่ยนแปลงความคิดของเราไปในทางที่ดีขึ้น นอกจากนี้เรายังสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการคิดบวกได้ โดยการอยู่ใกล้ชิดกับคนที่คิดบวก อ่านหนังสือหรือบทความที่สร้างแรงบันดาลใจ และทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุข อีกวิธีหนึ่งในการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงความคิดคือการฝึกขอบคุณสิ่งดีๆ ในชีวิตประจำวัน การขอบคุณช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่เรามีอยู่ และรู้สึกพึงพอใจมากขึ้น ลองเขียนรายการสิ่งที่คุณขอบคุณทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่นแสงแดดที่สดใสอาหารอร่อย หรือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น การฝึกขอบคุณจะช่วยให้เรามีความสุขและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น การดูแลสุขภาพกายและใจก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการคิดบวก การออกกำลังกายเป็นประจำ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และจิตใจแจ่มใสนอกจากนี้ การทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายเช่น การฟังเพลง การอ่านหนังสือ หรือการทำสมาธิ จะช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ หากคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณได้ด้วยตนเอง การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่นนักจิตวิทยา หรือโค้ชชีวิตอาจเป็นประโยชน์อย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้สามารถช่วยให้คุณระบุความคิดลบที่เป็นอุปสรรคต่อการคิดบวก และพัฒนาวิธีการรับมือกับความคิดเหล่านั้น การเดินทางสู่การคิดบวกอาจต้องใช้เวลาและความอดทน แต่อย่าท้อแท้จงจำไว้ว่าทุกๆก้าวเล็กๆ ที่คุณทำจะนำคุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น จงให้กำลังใจตนเองและเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ เมื่อคุณเริ่มเห็นผลลัพธ์ของการคิดบวก คุณจะรู้สึกถึงความสุขและความพึงพอใจในชีวิตมากขึ้น และคุณจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมั่นใจและเข้มแข็งยิ่งขึ้น การคิดบวกไม่ใช่แค่ความคิด แต่เป็นการดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง ความสุข และความสำเร็จ บทที่ 2 สำรวจมุมมองของคุณ ในการเดินทางสู่ความสุขที่แท้จริง การสำรวจและทำความเข้าใจมุมมองของตนเองเป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างยิ่ง มุมมองของเราเปรียบเสมือนแว่นตาที่เราใช้มองโลก หากแว่นตาสปกหรือมีรอยขีดข่วน ภาพที่เราเห็นก็จะบิดเบือนไปจากความเป็นจริงได้เช่นกันในทำนองเดียวกัน หากมุมมองของเราเต็มไปด้วยความคิดเชิงลบ ความไม่พอใจหรือความวิตกกังวล โลกที่เราสัมผัสก็จะมืดมนและเต็มไปด้วยอุปสรรค ดังนั้นในบทนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์ตนเองอย่างละเอียด เพื่อสำรวจว่าเรามีมุมมองต่อโลกและชีวิตอย่างไรบ้าง เราจะพิจารณาว่าความคิดใดที่มักจะเกิดขึ้นในใจของเราบ่อยครั้ง ความคิดเหล่านั้นเป็นไปในทิศทางบวกหรือลบ และความคิดเหล่านั้นส่งผลกระทบต่ออารมณ์ ความรู้สึกและพฤติกรรมของเราอย่างไรบ้าง การวิเคราะห์ตนเองอาจเป็นเรื่องที่ท้าทาย เพราะเรามักจะไม่ค่อยตระหนักถึงความคิด และความเชื่อที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของเราอย่างไรก็ตาม การฝึกฝนการสังเกตความคิดของตนเองอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราสามารถระบุรูปแบบความคิดที่ซ้ำซากและไม่เป็นประโยชน์ต่อการสร้างความสุขได้ เมื่อเราตระหนักถึงความคิดเหล่านั้นแล้ว เราก็จะสามารถเริ่มต้นกระบวนการเปลี่ยนแปลงความคิด เพื่อสร้างมุมมองที่สดใสและเป็นบวกมากขึ้นได้ การเปลี่ยนแปลงมุมมองไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืน แต่เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยความอดทน ความมุ่งมั่น และการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมออย่างไรก็ตาม ผลลัพธ์ที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงมุมมองนั้นคุ้มค่าอย่างยิ่ง เพราะมันจะนำมาซึ่งความสุขความสงบ และความพึงพอใจในชีวิตที่มากขึ้น เมื่อเราได้ทำการวิเคราะห์ตนเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการระบุความคิดเชิงลบ ที่มักจะเกิดขึ้นในใจของเรา ความคิดเชิงลบเหล่านี้อาจมาในรูปแบบต่างๆ เช่น ความคิดที่ว่าตัวเองไม่ดีพอ ความคิดที่ว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม หรือความคิดที่ว่าอนาคตเป็นสิ่งที่น่ากลัว ความคิดเหล่านี้มักจะทำให้เรารู้สึกเศร้าโกรธ หรือวิตกกังวล และอาจนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง เช่นการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ท้าทาย หรือการจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต การระบุความคิดเชิงลบอาจไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะความคิดเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเป็นอัตโนมัติอย่างไรก็ตาม เราสามารถฝึกฝนการสังเกตความคิดของตนเองได้ โดยการตั้งใจฟังเสียงภายในใจ และพยายามจับความคิดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างๆของวัน เมื่อเราจับความคิดเชิงลบได้แล้ว เราควรจดบันทึกความคิดเหล่านั้นไว้ เพื่อให้เราสามารถวิเคราะห์ และทำความเข้าใจความคิดเหล่านั้นได้อย่างละเอียดมากขึ้น หลังจากที่เราได้ระบุความคิดเชิงลบแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการเปลี่ยนความคิดเชิงลบให้เป็นบวก การเปลี่ยนความคิดเชิงลบไม่ใช่การปฏิเสธความจริง หรือการพยายามหลอกตัวเองว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี แต่เป็นการมองสถานการณ์ต่างๆในมุมมองที่สมดุลและเป็นจริงมากขึ้นตัวอย่างเช่น หากเรามีความคิดที่ว่าตัวเองไม่ดีพอ เราอาจเปลี่ยนความคิดนั้นเป็นความคิดที่ว่า ฉันกำลังเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หรือหากเรามีความคิดที่ว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม เราอาจเปลี่ยนความคิดนั้นเป็นความคิดที่ว่า ฉันสามารถทำในสิ่งที่ถูกต้องและสร้างความเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ได้ การเปลี่ยนความคิดเชิงลบให้เป็นบวกต้องอาศัยความพยายามและการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอในช่วงแรก เราอาจรู้สึกว่าความคิดเชิงบวกไม่เป็นธรรมชาติหรือไม่น่าเชื่อถืออย่างไรก็ตาม เมื่อเราฝึกฝนการคิดเชิงบวกอย่างต่อเนื่อง ความคิดเชิงบวกก็จะค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของความคิดของเรา และจะช่วยให้เรามองโลกในมุมมองที่สดใสและเป็นบวกมากขึ้น บทที่ 3 เผชิญหน้ากับความท้าทาย ในบทที่แล้วเราได้สำรวจความสำคัญของการมองโลกในแง่ดี และการบ่มเพาะความสุขในชีวิตประจำวัน แต่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เราทุกคนต่างต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอุปสรรค และความผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างการพลาดรถเมล์ หรือเรื่องใหญ่โตอย่างการสูญเสียคนที่รัก ความสุขที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงความทุกข์ แต่เป็นการเรียนรู้วิธีรับมือกับความทุกข์อย่างมีสติ และเปลี่ยนความท้าทายเป็นโอกาสในการเติบโต การมองปัญหาเป็นโอกาสคือหัวใจสำคัญของการเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยทัศนคติที่เป็นบวก แทนที่จะจมปลักอยู่กับความผิดหวัง ลองพิจารณาดูว่าปัญหาดังกล่าวสามารถสอนอะไรเราได้บ้าง มันเปิดโอกาสให้เราได้พัฒนาทักษะอะไรใหม่ๆ หรือมันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้นได้อย่างไร บางครั้ง ความท้าทายที่ดูเหมือนเลวร้ายที่สุดกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำพาเราไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น หากคุณถูกปฏิเสธในการสมัครงาน แทนที่จะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ลองมองว่ามันเป็นโอกาสในการประเมินทักษะของตัวเอง อย่างตรงไปตรงมามองหาจุดที่ต้องปรับปรุง และฝึกฝนเพิ่มเติม อาจจะลองขอคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ หรือเข้าร่วมคอร์สเรียนเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาความสามารถของตนเอง เมื่อคุณมองเห็นความล้มเหลว เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง คุณก็จะสามารถก้าวข้ามความผิดหวังได้อย่างรวดเร็ว และแข็งแกร่งยิ่งขึ้น การเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของการเผชิญหน้ากับความท้าทาย ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นโอกาสอันดีในการเรียนรู้และเติบโต แทนที่จะตำหนิตัวเองหรือโทษผู้อื่น เมื่อทำผิดพลาด ลองพิจารณาดูว่าอะไรคือสาเหตุของความผิดพลาด และเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำในอนาคต การสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจ resilience คือความสามารถในการฟื้นตัวจากความทุกข์ยากและความผิดหวัง คนที่มีความยืดหยุ่นทางจิตใจสูง จะสามารถรับมือกับความท้าทายได้อย่างมีสติ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และสามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งหลังจากล้มลง การสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความสามารถในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอนในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีหลายวิธีในการสร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจเช่น การดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรง การมีระบบสนับสนุนทางสังคมที่ดี การฝึกสติและการทำสมาธิ การตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่สามารถบรรลุได้ การมองโลกในแง่ดี และการเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น เมื่อคุณมีความยืดหยุ่นทางจิตใจ คุณจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายได้อย่างมั่นใจ และเปลี่ยนความทุกข์ยากให้กลายเป็นโอกาสในการเติบโต บทที่ 4 การสร้างความสุขจากภายใน ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากวัตถุภายนอก หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเพียงอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่สามารถสร้างขึ้นได้จากภายในจิตใจของเราเองการมองโลกในแง่ดี การฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง และการรู้จักขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน การฝึกสติเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความสุขจากภายใน การฝึกสติช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดอารมณ์ และความรู้สึกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะ โดยไม่ตัดสินหรือเข้าไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถสังเกตเห็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่รอบตัวเราได้ง่ายขึ้น เช่นความสุขจากการได้จิบกาแฟร้อนๆในตอนเช้า ความสุขจากการได้พูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือความสุขจากการได้เห็นดอกไม้บานสะพรั่ง การฝึกสติยังช่วยให้เราลดความเครียดและความวิตกกังวลที่เกิดจากความคิดฟุ้งซ่านในอดีต หรือความกังวลเกี่ยวกับอนาคต เมื่อจิตใจของเราสงบและมีสติ เราจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมีสติและปัญญาการขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น เมื่อเราฝึกที่จะขอบคุณสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ หรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านั้น และรู้สึกซาบซึ้งใจในความโชคดีของตนเอง การขอบคุณยังช่วยให้เราลดความรู้สึกอิจฉาริษยา และความไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองขาด การให้ความสำคัญกับปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสุขจากภายใน หลายครั้งที่เราจมอยู่กับอดีตที่ผิดพลาด หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมที่จะมีความสุขกับปัจจุบันขณะ การฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบัน ช่วยให้เราสามารถสัมผัสกับความสุขที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารอร่อยๆ การฟังเพลงโปรด หรือการใช้เวลากับคนที่เรารัก การฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันยังช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติ และทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การสร้างความสุขจากภายในนั้น ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ และความตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมอง และทัศนคติของตนเอง เมื่อเราฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริง นั้นไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่เป็นสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราทุกคน นอกจากนี้การดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจก็มีความสำคัญต่อการสร้างความสุขจากภายใน การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้ร่างกายของเราหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยให้ร่างกายของเรามีพลังงาน และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพักผ่อนให้เพียงพอ ช่วยให้จิตใจของเราสดชื่น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ การดูแลสุขภาพใจก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน การทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่นการอ่านหนังสือการฟังเพลง หรือการใช้เวลากับคนที่เรารัก ช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวลการพูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือผู้ให้คำปรึกษา ช่วยให้เราสามารถระบายความรู้สึกและได้รับการสนับสนุน การช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น เมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่น เราจะรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า และมีความหมาย การให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการรับ การแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น ช่วยให้เรามีสุขมากขึ้น การสร้างความสุขจากภายในนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความตั้งใจจริง และการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเราฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่เป็นสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราทุกคน จงเริ่มต้นวันนี้เพื่อสร้างความสุขจากภายในตัวคุณเอง และแบ่งปันความสุขนั้นให้กับผู้อื่น การเดินทางสู่ความสุขจากภายในเป็นเส้นทางที่คุ้มค่า และจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่มีความหมาย และความสุขที่ยั่งยืน การมองโลกในแง่ดี การฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง และการรู้จักขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินทางสู่ความสุขจากภายใน บทที่ 5 การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นรากฐานสำคัญของความสุขในชีวิต การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และมีความหมายกับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนฝูง หรือคนรักล้วนส่งผลกระทบอย่างมากต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเรา ความสัมพันธ์เหล่านี้ช่วยเติมเต็มความต้องการทางสังคมของเรา สร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และให้การสนับสนุนทางอารมณ์เมื่อเราเผชิญกับความท้าทาย การสื่อสารเป็นหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพหมายถึงการถ่ายทอดความคิด และความรู้สึกของเราอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมา ในขณะเดียวกันก็เป็นการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างตั้งใจและเคารพ การสื่อสารที่ดีช่วยลดความเข้าใจผิด สร้างความไว้วางใจ และส่งเสริมความใกล้ชิดสนิทสนม การฝึกฝนทักษะการสื่อสาร เช่นการใช้ภาษาที่สุภาพ การแสดงความเห็นอกเห็นใจ และการหลีกเลี่ยงการตำหนิ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนอกจากนี้ การสร้างความเข้าใจและความเห็นอกใจเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การพยายามทำความเข้าใจมุมมองและความรู้สึกของผู้อื่น ช่วยให้เราตอบสนองต่อความต้องการของพวกเขาได้อย่างเหมาะสม การแสดงความเห็นอกเห็นใจ หมายถึงการที่เราสามารถรับรู้และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น แม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยกับพวกเขาทั้งหมด การแสดงความเห็นอกเห็นใจช่วยสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง และทำให้ความสัมพันธ์มีความหมายมากขึ้น การให้และรับการสนับสนุน เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสุขในความสัมพันธ์ การให้การสนับสนุน หมายถึงการที่เราพร้อมให้ความช่วยเหลือให้กำลังใจ และอยู่เคียงข้างผู้อื่นเมื่อพวกเขาต้องการ การรับการสนับสนุนหมายถึงการที่เราเปิดใจรับความช่วยเหลือจากผู้อื่นเมื่อเราต้องการ การให้และรับการสนับสนุนอย่างสมดุล ช่วยสร้างความรู้สึกของการพึ่งพาซึ่งกันและกัน และทำให้ความสัมพันธ์มีความยั่งยืน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาความพยายาม และความอดทนไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และความขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในความสัมพันธ์ใด ๆ สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้วิธีจัดการกับความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ โดยมุ่งเน้นที่การแก้ไขปัญหามากกว่า การประนีประนอม และการให้อภัยเป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวข้ามความขัดแย้ง และรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ การดูแลรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ การแสดงความรัก ความขอบคุณ และความเอาใจใส่ต่อคนที่คุณรักอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณสดใหม่ และมีชีวิตชีวา การใช้เวลาร่วมกัน การทำกิจกรรมที่สนุกสนาน การแบ่งปันประสบการณ์ และการแสดงความชื่นชม เป็นวิธีที่ดีในการเสริมสร้างความผูกพันและความใกล้ชิดสนิทสนม การมีเป้าหมายร่วมกันในความสัมพันธ์ ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การทำงานร่วมกัน เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน ช่วยสร้างความรู้สึกของความสามัคคี และความมุ่งมั่นร่วมกัน เป้าหมายเหล่านี้อาจเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่น การวางแผนวันหยุดพักผ่อน หรือเรื่องใหญ่เช่นการสร้างครอบครัว การมีเป้าหมายร่วมกันช่วยให้ความสัมพันธ์มีความหมายและมีจุดมุ่งหมายโดยสรุป ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นแหล่งความสุขที่สำคัญในชีวิต การสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และมีความหมายกับผู้อื่น ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การสร้างความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ และการให้และรับการสนับสนุน การดูแลรักษาความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ และการทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณยืนยาว และเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของคุณ บทที่ 6 การตั้งเป้าหมายที่เป็นบวก การตั้งเป้าหมายที่เป็นบวกคือหัวใจสำคัญของการสร้างความสุข และความสำเร็จในชีวิต การมองโลกในแง่ดีเป็นเหมือนแว่นตาที่ทำให้เรามองเห็นโอกาสและความเป็นไปได้ แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนยากลำบาก การตั้งเป้าหมายที่ดี จึงไม่ใช่แค่การกำหนดสิ่งที่เราต้องการ แต่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจ และพลังใจให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง การตั้งเป้าหมายที่สมอตเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรากำหนดเป้าหมายได้อย่างชัดเจน วัดผลได้ทำได้จริง เกี่ยวข้องกับชีวิต และมีกรอบเวลาที่แน่นอน คือ specific เฉพาะเจาะจง เป้าหมายที่ดีต้องมีความชัดเจนว่าเราต้องการอะไรอย่างไร เช่น แทนที่จะบอกว่าฉันอยากรวยให้เปลี่ยน เป็นฉันต้องการมีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนภายใน 2 ปีคือ measurable วัดผลได้ เราต้องสามารถวัดความสำเร็จของเป้าหมายได้ เช่น ฉันจะอ่านหนังสือหนึ่งเล่มต่อสัปดาห์หรือ ฉันจะออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ คือ achievable ทำได้จริง เป้าหมายต้องมีความท้าทาย แต่ก็ต้องไม่ยากเกินไปจนทำให้เรารู้สึกท้อแท้ ควรพิจารณาจากศักยภาพ และทรัพยากรที่เรามีอยู่ คือ relevant เกี่ยวข้อง เป้าหมายต้องสอดคล้องกับค่านิยม และความต้องการที่แท้จริงของเรา เพื่อให้เรามีแรงจูงใจในการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง คือ Time Bound มีกรอบเวลา การกำหนดเวลาที่แน่นอน จะช่วยให้เรามีวินัยและโฟกัสในการทำงาน เช่น ฉันจะเรียนภาษาอังกฤษให้จบภายใน 6 เดือนการตั้งเป้าหมายที่สมาร์ท จะช่วยให้เรามีทิศทางที่ชัดเจน และสามารถวัดผลความก้าวหน้าได้อย่างเป็นรูปธรรม ทำให้เรามีกำลังใจในการเดินหน้าสู่ความสำเร็จ เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วขั้นตอนต่อไปคือการวางแผนและการลงมือทำ การวางแผนที่ดีจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของเส้นทางสู่ความสำเร็จ และสามารถแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่จัดการได้ง่ายขึ้น เริ่มจากการระบุขั้นตอนที่จำเป็นในการบรรลุเป้าหมายแต่ละอย่าง จากนั้นกำหนดระยะเวลาและทรัพยากรที่ต้องใช้ รวมถึงอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นและการเตรียมพร้อมรับมือ การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าการวางแผนที่สมบูรณ์แบบ หลายครั้งที่เรามัวแต่คิดและวางแผนจนไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลย จงจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากการนั่งรอ แต่มาจากการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยในระหว่างทาง ให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ง่ายๆ และค่อยๆ เพิ่มความท้าทายขึ้นทีละน้อย เมื่อเราเห็นผลลัพธ์จากการกระทำของเรา เราจะยิ่งมีกำลังใจในการก้าวต่อไป และที่สำคัญ อย่าลืมให้รางวัลตัวเอง เมื่อทำตามเป้าหมายย่อยๆ ได้สำเร็จ การให้รางวัลตัวเองเป็นการสร้างแรงเสริมทางบวกที่ช่วยให้เรามีความสุข และมีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ ต่อไปรางวัลไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของราคาแพง อาจเป็นแค่การได้พักผ่อนดูหนังฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่เราชอบ การให้รางวัลตัวเองเป็นสัญญาณบอกตัวเองว่าเรากำลังทำได้ดี และสมควรได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทน บทที่ 7 การดูแลสุขภาพกายและใจ การมีสุขภาพกายและใจที่ดีเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตที่มีความสุข การมองโลกในแง่ดี และการใส่ใจดูแลตัวเองทั้งร่างกาย และจิตใจจะช่วยให้เราสามารถเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้อย่างเข้มแข็ง และมีความสุขมากขึ้น การออกกำลังกายเป็นประจำไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังงานให้กับเรา การออกกำลังกายที่เราชื่นชอบ เช่นการเดินเล่นโยคะ ว่ายน้ำหรือเต้นแอโรบิก จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ การพักผ่อนที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจการนอนหลับให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อคืนจะช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง และทำให้เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่นและพลังงาน การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการดูแลสุขภาพ การเลือกรับประทานอาหารที่หลากหลาย และมีสารอาหารครบถ้วนเช่น ผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสี และโปรตีน จะช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง และป้องกันโรคต่างๆ นอกจากนี้ การดูแลสุขภาพจิตใจก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน การฝึกสติ การทำสมาธิ หรือการใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก จะช่วยลดความเครียดและเพิ่มความสุขให้กับชีวิตการรู้จักตัวเอง เข้าใจอารมณ์ และยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง เป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างความสุข และความพึงพอใจในชีวิต การดูแลสุขภาพกายและใจไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราใส่ใจและให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะสามารถมีชีวิตที่มีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ การสร้างสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม การทำงานหนักเกินไป โดยไม่พักผ่อนอาจนำไปสู่ความเครียดสะสมและปัญหาสุขภาพอื่นๆ การจัดสรรเวลาให้กับการพักผ่อน และการทำกิจกรรมที่เราชื่นชอบจะช่วยให้เราผ่อนคลายและเติมพลังให้กับชีวิต การมีงานอดิเรก การอ่านหนังสือการฟังเพลง หรือการท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เราหลีกหนีจากความเครียด และมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างก็เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสุขการมีเพื่อนครอบครัว หรือคนรักที่คอยสนับสนุน และให้กำลังใจจะช่วยให้เรามีความรู้สึกอบอุ่นและมั่นคง การแบ่งปันความสุข และความทุกข์กับคนที่เราไว้ใจจะช่วยให้เราจัดการกับอารมณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น การรู้จักขอบคุณสิ่งดีๆ ในชีวิตเป็นอีกหนึ่งวิธีในการสร้างความสุข การฝึกมองหาแง่มุมดีๆ ในทุกสถานการณ์จะช่วยให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามี และไม่จมอยู่กับความทุกข์ การให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ การดูแลสุขภาพ และการรู้จักขอบคุณเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมาย การดูแลสุขภาพกายและใจจึงเป็นเรื่องที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพและมีความสุขอย่างแท้จริง